ดวงรายเดือนตามปีนักษัตร ประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2565 คนเกิดปีชวด การงานประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดี มีโอกาสได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับผลงานที่ดี ได้รับการไว้วางใจจากเจ้านายและเพื่อนร่วมงาน ทำให้คุณมีผลงานที่ดีขึ้น ปัญหาอุปสรรคจะคลี่คลาย หรือเรียบร้อยลงตัวดี และมีโอกาสที่จะได้ซื้อบ้าน หรือซื้อที่ดินใหม่ อีกทั้งจะมีเจ้านายคอยช่วยเหลือ อุปถัมภ์ค้ำจุน ทำให้มีโชคเกี่ยวกับการงาน การเงิน การเงินจะประสบความสำเร็จ ได้เงินได้ทอง สิ่งที่หวังที่รอคอยจะเป็นผลสำเร็จดี การเจรจา การตกลง การเซ็นสัญญา จะเป็นไปในทางที่ดี และคุณมีโอกาสที่จะได้เงิน หรือโชคลาภจากพระ สมณชีพราหมณ์ หรือการเข้าวัดสวดมนต์ ถือศีล ปฏิบัติธรรมภาวนา หรือหากมีปัญหาก็จะมีทางออก หรือมีทางแก้ไขให้เรียบร้อยลงตัวไปได้ด้วยดี ความรัก ในช่วงนี้มีโอกาสที่ดี จะได้ข่าวดี หรือได้บุตรหลาน บริวาร สมาชิกใหม่เพิ่มในครอบครัว รวมถึงอาจได้ซื้อที่ทางใหม่ๆ บ้านใหม่ คนโสด คุณมีโอกาสสมหวังด้านความรัก จะได้คู่ครองคนรักที่ดี และมีฐานะดี สุขภาพ ร่างกายของคุณยังคงแข็งแรงดีอยู่ ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยมากมาย แต่หากจะเป็น มักเป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจ สายตา ความดัน เบาหวาน โรคเกี่ยวกับเลือด ไขมันในเส้นเลือด สมอง และความทรงจำอาจจะไม่ค่อยดี เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีชวดในเดือนนี้ ให้บริจาคโลหิต ทำบุญเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้า เช่น หลอดไฟ เติมน้ำมันตะเกียง ทำบุญค่าน้ำค่าไฟ ทำบุญกับแม่ชี หรือนักบวช นักปฏิบัติธรรม บริจาครองเท้า พรมเช็ดเท้า ทำบุญกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์ คนเกิดปีฉลู การงาน จะมีโชคมีลาภผู้ใหญ่เจ้านายให้การช่วยเหลืออุปการะ ชี้ช่องทางของผลประโยชน์รายได้ ทำให้มีภาวะของความสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีการโยกย้าย เปลี่ยนแปลงตำแหน่งไปในทางที่ดีขึ้น หรือจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุน ให้คุณได้เติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงมากขึ้น หากมีปัญหาต่างๆ ก็จะสามารถคลี่คลายผ่านพ้นไปได้ด้วยดี การเงิน ในช่วงนี้ คุณมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภ ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากหลายทิศหลายทาง มีโอกาสที่จะได้ซื้อบ้าน หรือซื้อรถ และจะได้เพื่อนดี คอยชี้ช่องทางของผลประโยชน์รายได้ให้ การลงทุนต่างๆ ก็จะประสบความสำเร็จดี มีกำไรที่ดี ความรัก ในช่วงนี้ความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีโอกาสที่จะได้รับความอบอุ่น และการดูแลเอาใจใส่จากคู่ครองคนรักมากขึ้น คนโสดมีโอกาสสมหวัง ได้คู่ที่มีฐานะมั่นคงดี การเงินดี หรือมีทรัพย์สมบัติ สุขภาพ สุขภาพยังคงแข็งแรงดีอยู่ หากจะเจ็บป่วย ส่วนใหญ่มักจะมาจากเรื่องของอารมณ์และความเครียด ช่วงนี้ไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขหรือสิ่งเสพติด สุรายาเมา เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีฉลูในเดือนนี้ ให้บริจาคหนังสือสวดมนต์ หนังสือธรรมะ เผยแพร่ศาสนา เป็นเจ้าภาพกองทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนผู้ยากไร้ บริจาคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ข้าวสารอาหารแห้ง คนเกิดปีขาล การงาน การงานจะประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดี ได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ในช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุง หรือโยกย้าย เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี และมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกล หรือไปศึกษาดูงานต่างประเทศ หรือทางไกล ถือเป็นโอกาสทอง แต่คุณก็มีโอกาสที่จะเกิดความเบื่อหน่าย ท้อแท้ คิดอยากจะออกจากงาน เปลี่ยนงานใหม่ได้ การเงิน ในช่วงนี้การเงินยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีโชคมีลาภ หรือมีโอกาสช่องทางของผลประโยชน์รายได้ที่ดี และมีโอกาสที่จะได้ของขวัญของฝาก การลงทุนก็จะประสบความสำเร็จ ได้ผลประโยชน์งอกเงย มีกำไรดี หากมีปัญหาก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ความรัก ในช่วงนี้ความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คุณมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภจากเพศตรงข้าม และได้รับสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น หรืออาจจะได้ของขวัญ ของฝาก ได้ข่าวดีจากคนรัก คนโสด ความรักมีโอกาสสมหวัง คนที่เคยแอบรักแอบชอบ จะเริ่มมีการพัฒนาที่ดีขึ้น และมีโอกาสที่จะมีข่าวดีในเร็วๆนี้ สุขภาพ ในช่วงนี้สุขภาพยังคงแข็งแรงดีอยู่ หรือปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอาจจะไม่ค่อยหนักหนาสาหัสถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อ แต่ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของกระดูก กล้ามเนื้อและเส้นเอ็น ปวดหลัง ปวดกระดูก โรคเครียด โรคซึมเศร้า อาจจะนำปัญหามาให้ได้ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีขาลในเดือนนี้ ให้บริจาคอุปกรณ์ทำความสะอาดสุขภัณฑ์ เช่น น้ำยาล้างห้องน้ำ น้ำยาล้างส้วม ไม้กวาด รองเท้า พรมเช็ดเท้า ร่มกันแดด บริจาคทำบุญกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์ ปล่อยนกปล่อยปลา ไถ่ชีวิตโคกระบือ คนเกิดปีเถาะ การงาน การงานจะประสบความสำเร็จ มีความก้าวหน้า แต่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่ตำหนิติเตียน เพ่งโทษ หรือการทำงานมากเกินไป มีความรับผิดชอบมาก อาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาด เพราะดูแลไม่ทั่วถึง และในช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับอารมณ์ ความเป็นคนโกรธง่าย โมโหง่าย แต่งานของคุณจะผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคไปได้ในที่สุด การเงิน การเงินในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้เงิน หรือมีผลประโยชน์รายได้ที่ดี การลงทุน การทำธุรกิจต่างๆ จะประสบความสำเร็จดี ได้เงินจากทางไกลหรือต่างประเทศ และคุณมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภจากตัวเอง หรือจากยวดยานพาหนะ รวมถึงการเดินทางไกลหรือทางไกล ความรัก ในช่วงนี้ความรักยังอยู่ในทิศทางที่ดี หากมีปัญหาเกี่ยวกับความรักจะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ แต่ไม่ควรใช้คำพูดที่รุนแรง เพราะจะทำให้เกิดปัญหาความผิดใจกันได้ รวมถึงอาจจะมีเรื่องจุกจิกจู้จี้เล็กๆน้อยๆ คนโสดมีโอกาสสมหวังกับความรัก ได้คู่ครองเป็นคนต่างชาติ หรือเป็นคนทางไกล สุขภาพ สุขภาพยังคงแข็งแรงดีอยู่ ไม่มีปัญหาเรื่องหนักอกหนักใจ แต่ในช่วงนี้ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ความหงุดหงิด ความใจร้อน หรือการทำอะไรรวดเร็วเกินไป อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุเลือดตกยางออกได้ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีเถาะในเดือนนี้ ให้บริจาคอุปกรณ์การแพทย์หรือเครื่องมือแพทย์ เช่น แขนเทียม ขาเทียม เวชภัณฑ์ต่างๆ ทำบุญเกี่ยวกับคนป่วย คนพิการซ้ำซ้อน ผู้ยากไร้อนาถา บริจาครองเท้า พรมเช็ดเท้า กวาดลานวัด ล้างส้วมวัด คนเกิดปีมะโรง การงาน การงานจะประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดี ได้รับความช่วยเหลือ เกื้อกูล สนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานและเจ้านาย แต่ให้ระวังเรื่องเอกสารสัญญาจะผิดพลาด หรือคำพูดที่ตรงเกินไป ขวานผ่าซาก จะทำให้เกิดปัญหาได้ แต่ภาพรวมเรื่องงานของคุณยังเป็นไปในทิศทางที่ดี ไม่มีอะไรน่าห่วง การเงิน ในช่วงนี้การเงินอาจจะมีปัญหาหมดเปลือง เก็บเงินไม่อยู่ ระวังจะเสียหายเกี่ยวกับหลักทรัพย์ คิดจะลงทุนหรือทำการค้าธุรกิจอะไร ต้องระวังให้มาก เพราะจะเกิดเรื่องเสียหาย มีข้อผิดพลาด หรือมีความเสี่ยงต่อการขาดทุนสูง ความรัก ในช่วงนี้ความรักอยู่ในเกณฑ์สมหวัง คุณจะได้บุตรหลาน บริวาร สมาชิกใหม่เพิ่มในครอบครัว คนที่รักกันมานานๆ มีโอกาสที่จะได้ข่าวดี ได้แต่งงาน คนโสด มีโอกาสจะได้พบเจอคู่ครองเป็นคนต่างถิ่น ต่างแดน ต่างชาติ ต่างภาษา หรือเป็นคนทางไกล และมีโอกาสสมหวังสูง สุขภาพ ในช่วงนี้สุขภาพยังคงแข็งแรงดีอยู่ โรคภัยต่างๆจะสามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่ให้ระวังโรคที่เกี่ยวกับภายในช่องท้อง เช่น การปวดท้องบ่อยๆ กินอาหารผิดสำแดง ลำไส้ หรือการขับถ่ายไม่ดี ดังนั้นควรรีบไปปรึกษาแพทย์ ไม่ควรปล่อยไว้นานค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีมะโรงในเดือนนี้ ให้บริจาคเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม เวชภัณฑ์ ยารักษาโรค ทำบุญเกี่ยวกับอาหาร หรือของกินของใช้ ให้กับมูลนิธิเกี่ยวกับผู้ด้อยโอกาสทางสังคม หรือคนยากจนต่างๆ และไปสักการะบูชาพระแก้วมรกต พระพรหม เพื่อความเป็นสิริมงคล คนเกิดปีมะเส็ง การงาน การงานอาจจะมีปัญหา มีอุปสรรค มีคนคิดร้าย หรือมีศัตรูคู่แข่ง ให้ระวังความผิดพลาดเสียหายที่เกี่ยวกับตัวเลขและบัญชี หากมีปัญหา มีความกดดันในหน้าที่การงาน ต้องใช้ความอดทนให้มากเป็นพิเศษ ในช่วงนี้ อุปสรรคอาจจะมีมากอยู่สักหน่อยค่ะ การเงิน ช่วงเดือนนี้มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภแบบฟลุกๆ หรือมีผลประโยชน์รายได้เข้ามา หากมีปัญหาเกี่ยวกับการเงิน คุณจะมีคนมาช่วย หรือมีทางออก มีทางแก้ไข แต่ก็ควรวางแผนการใช้จ่ายให้มาก ไม่เช่นนั้นอาจจะมานั่งปวดหัวได้ในภายหลัง ความรัก ช่วงเดือนนี้ความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คุณมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภจากเพศตรงข้าม หรือได้ของขวัญของฝากจากคู่ครองคนรัก และความรักจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มีความรัก มีความอบอุ่นในครอบครัวมากขึ้น คนโสดจะได้คู่เป็นคนต่างชาติ เป็นคนทางไกล ต่างศาสนา แต่มีเกณฑ์สมหวังสูง สุขภาพ ร่างกายในช่วงนี้อาจจะต้องระวังความเจ็บไข้ได้ป่วย เช่น โรคที่เกี่ยวกับสายตา เลือด ความดัน เบาหวาน ไขมันในเลือด กับภาวะภายในทรวงอกไม่ดี เช่น ระบบทางเดินหายใจมีปัญหา เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีมะเส็งในเดือนนี้ ให้บริจาคอุปกรณ์เกี่ยวกับเวชภัณฑ์ต่างๆ ช่วยเหลือคนป่วย คนพิการ คนยากไร้อนาถา ผู้ติดยาเสพติด หรือทำบุญเกี่ยวกับคนที่ต้องโทษคดีความ กรมราชทัณฑ์ต่างๆ ทำบุญหนังสือสวดมนต์ หนังสือธรรมะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน Wow Story ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ